เออเมื่อกี้โจ้สายแบกว่าถ้าเจอขี้ช้างจะกินขี้ช้างโชว์ครับ <laughs> รีบรีบเมื่อกี้บอกว่าจะกินขี้ช้างโชว์ สวัสดีครับ ชาวโลก เจอกับลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอล แอลก็อายุหกสิบ มาได้แอลฟังตายแล้วนะครับ อ๋อ ตอนนี้ลุงแหวงก็จะไป เที่ยวน้ำตก เขาสิบห้าชั้นอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีนะครับ จากตรงนี้ไปอีกก็ประมาณห้ากิโลก็จะถึง น้ำตกเขาสิบห้าชั้นแล้ว
เมื่อมาถึงอุทยานแล้วก็จัดการเรื่อง ค่าธรรมเนียมการเข้าอุทยานคนละสี่สิบบาทและ ขึ้นไปลงทะเบียนที่ทำการอุทยานอีก เอ่อลงทะเบียนค่ากางเต็นท์อีกคนละสามสิบบาท หลังจากนั้นก็ลงมาหาทำเล กางเต็นท์กันตามสะดวกเพราะว่าวันนี้เป็นวันพฤหัส ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาคาดว่า จะต้องเหมาลานกันอีกสองคน ตามเคยครับ
เราจะเดินขึ้นไป น้ำตกเขาสิบห้าชั้น อีกเจ็ดร้อยเมตรโอ้โหเจ็ดร้อยเมตรนี่ก็เกือบเกือบกิโล ทาง ชันหรือเปล่าไม่รู้นะครับพี่น้อง ชันไม่ชัน หอบไม่หอบก็ เดี๋ยวตามลุงแหวงไปรู้เรื่อง
Okay. Yeah.
แค่ชั้นแรกเองนะ หอบแล้ว ได้ยินเสียงน้ำไหมเนี่ย ยังไม่ได้ยินเลย ยังไม่ถึงน้ำตกชั้นแรกเลย อ่านกล้องไว้ก็ได้ อ่านคนละก้าว เดินมาจนหอบแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ถึงไหนเลยน้ำตกชั้นที่หนึ่ง อ๋อ เจอป้ายแล้ว เจอป้ายแล้วน้ำตกชั้นที่หนึ่งเขาสิบห้าชั้น เจอแต่ป้ายครับ แต่ยังไม่เจอน้ำตก <laughs> โอ้ อาจจะเจอ อาจจะเจอชั้นแรกละ แต่ตังลง ตังลงไปค่อนข้าง ชัน ชันหรือว่าภาษาเหนือว่า มันจิ้งมันจิ้ง จิ้งแปลว่าชัน แล้วก็มื่นด้วย ระวังมื่นระวังมื่น มื่นมื่น ระวังลื่น ตะไคร่ มีแต่ตะไคร่สีเขียวๆเกาะก้อนหิน โอ้ เดินมาดีนี่ก้นตั้งปอดได้นะครับพี่น้องนั่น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 ว่าแล้ว <laughs> เกือบไป ถึงแล้วครับ เดินมาจน เหงื่อโชกแล้วเพิ่งจะถึง อ้าว น้ำตกชั้นที่หนึ่งแต่ก็ยังไม่ถึงเสียทีเดียว อีกร้อยแปดสิบห้าเมตรครับ ท่านผู้ชม <laughs> หลอกกันอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมครับ สรุปว่าเราสองคนก็ บ่ได้ขึ้นไป น้ำตกชั้นสองชั้นสาม เล่นเล่นน้ำตกชั้นแรกแล้วก็ ตกลงกันว่าพอแค่นี้ เพราะว่า สังเกตจาก ทางเดิน นี่ครับ สังเกตจากทางเดินที่เขาเดินขึ้นไปน้ำตก จะมี ไม้ไผ่ล้มระเนระนาดลงมา ลักษณะเหมือน รอยช้าง ลงมาหากิน นี่ครับ พวกเราไม่แน่ใจ ก็เลยตัดสินใจว่า พอซ้ำนี่ ไปต่อบ่ไหวแล้ว ย่านช้างครับ อยู่รอยนี้คล้ายๆ ต้นไม้ นี่ครับท่านผู้ชม ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือรอย เท้าช้างหรือเปล่านะครับมาดูครับ เพราะว่าสังเกตเห็นว่าเรา เราขึ้นมาตามระหว่างทางจะมี ต้นไผ่ ล้ม ล้มลงเป็นแบบ เหมือนเขาใช้งวง งวงดึงไผ่ลงมาแล้วก็บิดบิด แล้วกินยอดไผ่ นู่นตามทางมาเยอะเลยครับไม่แน่ใจนะ ครับพี่น้องชาวโลกครับ ลุงแหวงก็ขอจบคลิป แอลน้ำตกเขาสิบห้าชั้น จังหวัด จันทบุรีอำเภอแก่งหางแมวแห่งนี้เพียง เต้าอี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กด้วยนะครับสวัสดีครับ